สวัสดีครับทุกคนและ คลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูผักบุ้งยอดสวยๆกันนะครับ ครับและตรงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เราจะนัดพบกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็คงไม่มีใครนะครับ ก็ผมกับเจ๊นะครับ แล้วก็ นะครับ ก็คงจะตัดกันไปเรื่อยๆ อีกสักระยะหนึ่งนะครับจนฝ่าผักบุ้งบ่อนี้ จะแก่หรือจะเก่านะครับ ก็จะทิ้งก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผักบุ้งตอนนี้ยอดก็ ยังดูสวยดีนะครับ ก็ตรงนี้นะครับตรงจากจุดนี้ไปก็คงจะสิบแถวแล้วก็เราก็จะตัดไล่จากตรงนี้นะครับ สุดไปตรงท้ายนู่นเลยนะครับ ตรง คันท้ายนู้นนะครับครับสำหรับอาชีพปลูกผักบุ้งนั้นนะครับ หลายๆคนเขา มีความสนใจเข้ามาทักมาถามอยู่เป็นประจำนะครับ ผมเองก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ และก็ยังมีหลายๆคนคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอีกไม่นานผักบุ้งก็จะถูกนะครับ ว่าผมมาทำคลิปแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ทำคลิปแบบนี้มาสามปีแล้วนะครับ ผมก็ว่ามันก็ยังเป็นเรื่องปกติอยู่นะครับสำหรับเรื่องผักบุ้งจะถูกหรือจะแพง ส่วนตัว ผมไม่ซีเรียสเรื่องนี้นะครับ ก็ทำกันไปนะครับ ผมคิดว่านะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าคนที่เขาเข้ามาถามมาไถ่นะครับ เขาก็อยากมีงานอยากมีอาชีพนะครับ อยากมีรายได้ ซึ่ง ถ้าไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ ผมว่าผักบุ้งก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวผมคิดว่าแบบนี้นะครับ วันหนึ่งก็ สามารถทำได้เงินได้หลายๆพันนะครับ ถ้า วันหนึ่งครอบครัวใหญ่ๆนะครับ ถ้ามีสักสี่คนนะครับ พ่อแม่ลูกนะครับ เราตัดผักได้เป็นร้อยถุงนะครับร้อยถุงเราคิดราคากลางๆ ราคาไม่ต้องสูงมากนะครับ ถุงละห้าสิบบาทร้อยถุงก็เป็นเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาท แต่ถ้าเราทำเองนะครับทำเองแล้วก็จ้างบ้านบ้างสักนิดหน่อยนะครับ เราตีว่าจ้างเขามาสักพันหนึ่งอะนะนะครับ จ้างเขามาสักพันหนึ่งนะครับ ก็ยังเหลืออีก สี่พัน บาทนะครับ ถ้าเราตัดได้ร้อยถุง ถ้าทำกันเองภายในครอบครัวนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ตรงนี้ก็เป็นอาชีพอะไรที่ เราไม่มีความเสี่ยงนะครับ และก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราสามารถทำงานอยู่กับบ้านนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับ อยู่กับลูกกับเต้าของเรานะครับ ซึ่งผมเองก็ทำแบบนี้มานาน แต่ผมก็บางช่วงผมก็จะมีคนงานบ้างนะครับ บางช่วงก็จะไม่มีคนงานอย่างยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้ผมยังไม่มีคนงานนะครับ ผมก็ทำกับกับเจ๊นะครับ ก็ ตัดมานะครับ ต้องกับพวกน้องๆเขากลับบ้านกันไปนะครับ ผมก็ตัด บ่อนี้สิบไร่นะครับ ก็เหลือแค่ รอบที่สามนะครับ หมายถึงรอบที่สามนะครับ เริ่มต้นจากทางด้านนี้มานะครับ ตัดมาถึงตรงนี้นะครับ ก็รอบที่สามเหลือตรงนี้สักประมาณสิบแถวผมก็เสร็จรอบที่สามนะครับ แล้วก็เราก็จะไปเริ่มต้นตรงนู้นมาใหม่นะครับทางตรงท้ายคันนู้นนะครับ ซึ่งผมเองก็ทำได้นะครับบ่อต้องสิบไร่นะครับ เราก็ตัดไปเรื่อยแล้วก็ยอดจะสวยด้วย เพราะว่าผักบุ้งที่เราตัดไม่ทันนั้นผักบุ้งเขาจะยอดสวยนะครับ ยอดแหลมไม่เป็นยอดตั้ง ไม่เป็นยอดเลยโต้งนะครับ ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ถ้าแบบนี้ก็สามรอบแล้วนะครับ ผมคาดว่าอีกสองวันผมก็น่าจะเสร็จนะครับ รอบที่สามนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ก็อย่าไปคิดมากนะครับ ว่าผมทำคลิปให้ แบบนี้แล้วจะมีคนทำตามนะครับ ก็ทำตามก็ไม่เป็นไรเราก็แบ่งปันกันนะครับ เราจะมามามีรายได้อะไรอยู่คนเดียวนะครับ คนที่บางคนที่เขาลำบาก เขายังไม่มีความรู้ เขาไม่รู้จะไปปรึกษาใคร เขาก็สามารถดูได้จากคลิปนะครับ อย่าไปคิดเยอะนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็แบ่งปันกันความรู้ ใครมีอะไรดีๆ ก็มาแลกเปลี่ยนในคอมเมนต์ผมได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็คงมาถึงช่วงท้ายๆก็คงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ